ตอบเพจในลักษณะเป็น Facebook ของเราตอบนะคะทุกคน ก่อนอื่นคุณก็เข้ามาใน Facebook ของคุณนะคะ เสร็จแล้วไปที่มุมบนนะคะ ตรงรูป Search นะ ก็พิมพ์ชื่อเพจคุณลงไปเลยนะ มีกี่เพจก็พิมพ์เรียงไปทั้งหมดทุกเพจนะคะ ตอนนี้พี่นกก็จะเอาเพจหนึ่งร้อยไอเดียสร้างงานเสริมของพี่นะคะทุกคน พอพิมพ์มาเนี่ย เห็นปุ่มล่างสุดไหมคะ ที่เป็นหนึ่งร้อยไอเดียนะคะ ปุ่มนี้นะ เดี๋ยวจะวงไว้ให้นะคะคุณกดเข้าไปนะคะ ก็จะเลือกวิธีการโต้ตอบได้นะคะ ก็คือหมายความว่าถ้าคุณแสดงความคิดเห็นน่ะ เขาถามคุณว่าจะให้แสดงความคิดเห็นแบบที่เป็นเพจคุณหรือเปล่า หรือว่าเป็นโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัว อ่า ถ้าคุณเลือกโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวนะคะ เห็นไหมก็จะเปลี่ยนนะ จุดนี้นะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างสุดเนี่ยนะคะ อ่า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนกลับนะคะ ปึ้งเป็นหนึ่งร้อยไอเดีย เป็นตอบในลักษณะเป็นเพจ คุณก็เปลี่ยนได้ อ่า หลายคนถามมาเกี่ยวกับจะสับเปลี่ยนยังไงนะ วิธีคือสับเปลี่ยนแบบนี้นะคะทุกคน กดตึ้งเข้าไป เสร็จแล้วก็ไปที่โปรไฟล์ที่เป็นโปรไฟล์ที่เป็น Facebook ส่วนตัว อ่า ไปที่โปรไฟล์ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็มีการโต้ตอบเป็นชื่อของคุณแล้ว อ่า พี่นกจะกดไลฟ์ตรงนี้แล้วก็คุยตรงนี้นะ คุยใต้คอมเมนต์คอร์สนี้นะคะ ก่อนหน้านี้พี่นกคุยใต้คอมเมนต์คอร์สเป็นลักษณะที่เป็นเพจใช่ไหม ตอนนี้พี่นกจะคุยใต้คอมเมนต์ที่เป็น Facebook ส่วนตัวนะ พี่นกก็จะพิมพ์เข้าไปนะคะ ก็นี่ไง เห็นไหม ลักษณะก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวที่มีการโต้ตอบกับลูกค้าแล้วนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ที่ทุกคนถามมานะ ว่าอยากเปลี่ยนการโต้ตอบลูกค้าเป็นแบบ Facebook ส่วนตัว คือทำแบบนี้นะคะทุกคนนะ ลองไปที่เพจอื่นนะคะ พี่นกมีหลายเพจอะไปที่ Bird Second Life สร้างตัวตนสร้างรายได้อะตรงนี้ก็เป็นลักษณะที่เป็นเพจเหมือนกัน แล้วก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ปุ๊บ กดเข้าไป ก็เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์แล้ว แล้วก็สามารถโต้ตอบลูกค้าเป็นโปรไฟล์ได้นะคะทุกคนนะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โต้ตอบ อืม test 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 อ่ะ กดดีดขึ้นก็เป็นเราแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน อืม พอเราอยากจะเปลี่ยนกลับเป็นเพจ เราก็กดตึ้งเข้าไป ก็สลับมาเป็นเพจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วก็ไปคุยเลย นี่ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ กดแล้วก็ test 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 สองอ่ะปึ้งเห็นไหม ก็กลายเป็นเพจ ในการพูดคุยก็คือเป็นรูปเพจ นะคะ วิธีก็ง่ายๆแค่นี้ คุณมีกี่อันนะ คุณมีกี่เพจนะคะคุณก็สามารถ ไปเปลี่ยนการโต้ตอบได้เลยอ่ะพี่มาเป็นเพจตลาดรถคุณนกมือสองเชียงรายกดเข้าไปแล้วก็กดโปรไฟล์ เห็นไหม ก็ ตอบโต้ในรูปที่เป็น Facebook ส่วนตัวพี่นกแล้วนะคะ หลายคนก็คงสงสัยนะว่าอยากตอบโต้เป็น Facebook ทำไมนะอ่ะอย่างเช่นอันนี้พี่นกพิมพ์ test ลงไปใช่ไหม พอ ตอบโต้เป็น Facebook ส่วนตัวแล้วเนี่ย คือลูกค้า บางคนเนี่ย ก็สามารถ ติ๊กมาหาเราได้ไงคะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะติ๊กมาก็จะมาเจอ Facebook เราแล้วอาจจะแบบ ทักมา ข้อมูลส่วนตัวหรือ คุยกับเราได้ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่นกก็จะเปลี่ยนกลับนะคะทุกคน เปลี่ยนกลับไปเป็น ตอบในฐานะเป็นเพจนะคะ พี่นกก็จะเปลี่ยนกลับเป็นเพจอันนี้เปลี่ยนอยู่แล้ว Black คืน หนึ่งร้อยไอเดียพี่นกก็จะเปลี่ยนนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่ต้องการเปลี่ยน ในการตอบหรือการคุยนะ เป็นตัวเรานะคะ เป็น Facebook ส่วนตัวหรือเป็น Facebook Profile นั่นแหละ นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปจ้า